เป็นเกมระหว่างหวานเย็นปะทะกับทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ พัฒนาค้าเหล็กมาในชุดสีเขียวสะท้อนแสงนะครับเกมนี้มาเจอกับหวานเย็นหวานเย็นในวันนี้ชุดใหม่ด้วยครับ ขายไรกว่าเดิมครับสีฟ้าเหลืองครับส่วนพัฒนาค้าเหล็กก็ชุดใหม่เช่นกันครับ สีเขียวสะท้อนแสงมาเลยครับ ปิดไฟก็ยังเห็นเลยครับ แล้วมีนักเตะนี่ย้ายค่ายไปอยู่ทางด้านพัฒนาค้าเหล็กด้วยครับหมายเลข11กับบาสครับ พัฒนาค้าเหล็กจ่ายค่าเหนื่อยเยอะกว่าครับย้ายซะเลยครับมีเงินซื้อได้ครับบาสครับ <laughs> ย้ายจากหวานเย็นมาเลยครับแล้ววันนี้มาเจอกับทีมเก่าอย่างหวานเย็นด้วยครับเจอกันแบบนี้ก็น่าจะสนุกแล้วครับแล้ววันนี้หวานเย็นนี่ต้องบอกว่า
ห้า
จากตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันศูนย์หน้านี่ชุดใหญ่เลยครับโอ้โหวันนี้ตัวผู้เล่นพร้อมจริงๆครับเจอกับทางด้านพัฒนาค้าเหล็กวันนี้พัฒนาค้าเหล็กก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่เลยครับวันนี้ตัวหลักๆอยู่กันครบถ้วนสมบูรณ์ครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยครับสำหรับคู่สุดท้ายครับ น่าจะสนุกครับ สำหรับหวานเย็นนี่บอลถ้วยเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายครับตกรอบ4ทีมมาครับ โอ้โหแล้วตอนนี้ชนไม่ผ่านครับยังดักกลับมาได้โอ้โหแล้วแย่มาต้องบอกเป็นบอลท้าสุดท้ายด้วยกันทั้งสองทีมครับทั้งหวานเย็นแล้วก็พัฒนาค้าเหล็กครับ ตัวหลักๆอยู่กันครบครับติปิก การออกมาทางซ้ายครับหวานเย็น
บอลเร็วเลย
กลับมาตั้งกันใหม่ครับ
ก็บางเจ็บไม่ส่งไง
บอลลีกนี่เล่นแบบครบกันหมดครับนัดเดียวจบครับก็เพราะฉะนั้นแต่ละทีมก็เจอกันรอบเดียวครับต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ไม่ได้ กัสมันก็เล่นอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็เติมเอง
สำหรับหวานเย็นในเกมที่แล้วล่าสุดนี่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับเอาชนะเดอะเบสมาถึง5-0ครับหวานเย็นครับ
ลงเฉพาะวันอาทิตย์
แล้วบาสโอ้โหโมงเอ้ากลายเป็นชงดีกันวันนี้ ชนคนเดียวเจอสองคนแล้วไปไม่รอดครับบ้าผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ จังหวะนี้เข้ามาแย่งสองคนในลุมเป็นแฮมเบอร์เกอร์เลยครับ ให้แล้วไปครับเอ กลับไปตั้งกันใหม่เอเกมที่แล้วผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ กัด ให้แล้วไปครับตีพลิกถ่ายออกมาทางซ้ายครับหวานเย็น เปิดไม่ผ่านครับจังหวะนี้
บานเย็นอะไร
เป็นบอลทุ่มไปทางซ้ายเท่านั้นครับหวานเย็นเล่นสั้นครับติ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเอ มาที่กัดครับ เอลงมาต่ำล้วงบอลเลยครับ โอ้โหยิงลูกนี้ก็เบาครับและตรงตัวผู้สาวตัวด้วยครับ จะแหวกไม่ผ่านปิ๊กแหมจังหวะนี้จ้องที่บอลเลยครับปิ๊ก วันนี้ก็รับบทเป็น playmaker ตัวกลางของทางด้านหวานเย็นเหมือนเดิมครับ ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเลยครับให้กับหวานเย็นมาอย่างต่อเนื่องครับปิ๊ก เกียงสาดยาวมาสวยครับทางซ้ายครับแม็กพักอกให้เพื่อนตรงกลางมาตอนนี้ อาร์มแม็ก ยิงฉลับแล้วเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำเลยครับทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ1-0ครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่ากัดนี่โดนลุมครับ2-1ครับเอาไม่อยู่ครับโอ้โหแล้วดูครับขึ้นนำแล้วครับ แม่เป็นทางด้านแม็กครับ แบ็คซ้ายครับที่เติมขึ้นมายิงเลยครับจากการทำชิ่ง 1-2 กับอาร์หมายเลข6ครับโอ้โหดูครับนำแล้วครับ 1-0 ยิงฉลับขาผู้สาวตัวนิดหนึ่งแล้วลอดขาเข้าไปเลยครับ โอ้โหขึ้นนำเร็วเหลือเกินครับเกมผ่านไม่ถึง3 นาทีครับ หวานเย็นนี่ต้องบอกว่ายังโดนบอลไม่ครบทุกคนเลยครับเสียประตูแล้วครับ 1-0 โอ้โหเกมวันนี้สกอร์แรกมาเร็วแบบนี้น่าจะสนุกครับคู่นี้ สกอร์แรกมาเร็วลูกเกมมันก็ต้องขยับตามมาด้วยครับ สาดยาวมาไม่ผ่านปิ๊กดักสวยครับ แหมแล้วไว้แตะบอลห่างไปหน่อยครับ ตึกเกียง มองแล้วเปิดให้ตรงกลางมาแหมจังหวะนี้บาสจะทำชิ่งไม่ถึงครับยังได้อยู่ครับ ตึกไปเอากลับมาได้ครับหวานเย็น เอาแล้วเสียบอลลั่นมาบาสล็อกไม่ผ่านครับแม่วันนี้ดูครับบังอยู่ ไปเองครับหวานเย็นโอ้โหเลี้ยงบอลลูกนี้3 คนครับมารออยู่แล้วครับพัฒนาค้าเหล็ก เกียงเปิดไม่ทะลุ ย้ำไปยิงบาสปั๊มกัน ให้ทางซ้ายมาชน ย้อนมา แบ็คหลอกสวยครับแล้วยิงฉลับยังได้อยู่เปิ้ลโอ้โหเปิ้ลไม่ดีครับแต่เปิ้ลในเสาสองครับ แล้วสวนกลับเออาร์ทางซ้ายสองคนครับหวานเย็น เอ ไหลไม่ทะลุครับโอ้โหลูกนี้ฉลับแล้วเข้าซองครับนุก เกมวันนี้เปิดหน้าแรกเลยครับทั้งสองทีม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ตึกยกข้ามมาทางขวาที่เกียงครับ เกียงมองไกลแล้ววางยาวเลยครับไม่ผ่านกัดส่งทิ้งมาปิ๊กยังเก็บได้ครับปิ๊ก ไทสั้นมากัดวันนี้ยังไม่ได้ลุยเอาแล้วจ่ายบอลลูกนี้ไม่ดีครับมา จ่ายไประหว่างเพื่อนสองคนครับมีจุดเกรงใจเลยครับจังหวะสุดท้ายก็หลุดออกข้างไปเองครับเล่นเร็วครับพัฒนาค้าเหล็ก เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับพี่แม็กวันนี้จัดชุดใหญ่ลงสนามเลยครับสำหรับพัฒนาค้าเหล็ก แล้วทำผลงานได้ดีด้วยครับเอาแล้วดู ติโดนท้ายกีดลูกนี้ปาแน่นอนแล้วครับแม่จังหวะนี้บาสครับ โดนกระชากมาแล้วขาไปเกี่ยวนิดหนึ่งครับ เตะลงมาทางซ้ายครับ โอ้ดูครับหวานเย็นก็ต้องบอกว่ายังเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายไม่ได้เหมือนกันครับ
ไอ้มาบอกว่าต้องไปคุยกันนู่นแล้วโรงจำนำนั่นน่ะไม่ต้องไปคุยกับนู่นแล้ว
ให้มาตรงกลางครับปิ๊กแตะแล้วยิงโอ้โหลูกนี้กดไม่ลงครับ ฉลับแล้วได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับพัฒนาค้าเหล็กโอ้โหวันนี้มาดีจริงๆครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับ ย้อนกลับมาแล้วลูกเกมต้องบอกว่าทำได้ดีด้วยครับตอนนี้ ไม่ได้เป็นรองด้วยกันทั้งสองทีมแต่ว่าที่เป็นรองคือสกอร์อย่างเดียวครับสำหรับหวานเย็น เป็นให้มาเอความขวาลูกซัดลูกนี้ฉลับแถวสองยังเป็นของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับทางขวาครับบาส จะให้ชนไม่ถึงเอ้าเริ่มแม็กเติมขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้ขวาเด้งๆบาสแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ จังหวะนี้จับบอลแรกนี่จับดีครับเฟิร์สทัชครับโอ้โหแล้วยิงสวยผู้สาวตูเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหวานเย็นยังไงครับตามหลังเป็น0-2ครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องชมครับ โอ้แล้วบาสนี่ยิงทีมเก่าด้วยครับย้ายมาจากหวานเย็นครับโอ้โห ยิงทีมเก่าซะเลยครับ โอ้โหนี่ต้องเน้นแล้วครับทางด้านหวานเย็นครับจริงๆตัวผู้เล่นวันนี้พร้อมกว่าเกมที่แล้วซะอีกครับทางด้านหวานเย็นครับ เกมที่แล้วชนะมา5-0เกมนี้ตามหลัง0-2ครับ โหม่งได้แต่ก็ไม่มีใครครับโอ้โหดูครับตอนนี้งานหนักเลยครับของทางด้านหวานเย็นครับ ตัวผู้เล่นสำรองและข้างสนามก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าจะเลือกใช้ยังไงเท่านั้นเองจริงๆตัวผู้เล่นที่จับลงสนามนี่คือ7ผู้เล่นที่ดีที่สุดเลยครับของหวานเย็นครับ แต่ว่าตอนนี้สกอร์ตามหลังครับ เกมของพวกเขายังตั้งไม่ได้เลยครับ กัดมาเองครับกัดแหวกเราให้มาเป็นขวามีเพื่อนครับเป็น ล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วตันไปหมดครับให้ทางขวามาติ โยกซ้ายซ้ายแหมดูแล้วจังหวะนี้แหย่ที่บอลแล้วสวนกลับชนตีสปีดก็ชน เจอสองแล้วลูกนี้เข้าไปโดนบอลแล้วครับกัดมาคนที่สองครับฝาแล้วครับแบบนี้ โอ้โห คนนี้ต้องบอกว่ามีความเร็วสูงอยู่แล้วครับ ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยรูปร่างเล็กๆเนี่ยวิ่งทุกคนครับของทั้งสองทีมครับ จี๊ดทั้งนั้นครับทั้งเอทั้งติของหวานเย็นแล้วก็ทั้งบาสทั้งคนของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นี่วิ่งเร็วทุกคนครับ ฟรีคิกครับเกียง อย่างไงครับไหลมาบาสตั้งป้อมอ้าวแล้วดูครับ ลูกสูตรนี้ไม่รู้กันอีกครับโอ้โหไม่ได้นัดแนะกันมาก่อนครับจังหวะนี้ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับหวานเย็น ปิด
วอ
เป็น
สั่งน้ำให้พัฒนาค้าเหล็กแพ็ค
ไป ย้อนมา ทางขวากัดวันนี้ยังไม่ได้เติมเกมลุกเลยครับ ปกติเป็นตัวเอาลุกติงหนึ่งโอ้โหปิ๊กครับเหลือเชื่อจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับ โอ้บอลมาเท้าซ้ายด้วยหรือเปล่าครับจริงๆจริงๆเหลี่ยมแบบนี้ยิงเท้าขวาก็ยังน่าจะได้ครับ
ต้องไปรับโทรศัพท์ที่นู่น
เพราะว่า บอลมาไม่ได้แรงมากครับ ข่าวฝ่ามาทางขวาครับโอ้โหเบนจับไม่ดีครับ ชนแม่ติดธนกัตครับตั้งกันใหม่ เปลี่ยนออกมาทางขวากัตอีกที กลับมาทางซ้ายครับพยายามจะเพิ่มสปีดบอลให้เร็วขึ้นครับหวานเย็นครับแต่ก็ยังเจาะยากอยู่ดีครับ เพราะว่าพัฒนาค้าเหล็กลงไปรับกันหมดอ้าวแล้วเบนซ้ายโอ้โหวันนี้ยัง ต้องบอกว่ายังไม่เข้าเป้าครับบอลแถวสองของหวานเย็นครับ โกคิก ให้ตรงกลางเอาจับบอลลั่นแม่เกือบโดนแย่งครับจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับพัฒนาค้าเหล็ก ให้แล้วไปเอาปิกไม่ฟ้าครับจังหวะนี้อาร์เอแต่งเข้าซ้ายยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ขยับเลยครับโอ้โหดูครับมองมาอีกทีเสียบเสาเลยครับโอ้โหลูกนี้ไม่ได้พุ่งเลยครับ โอ้แล้วต้องดูต้องชมเลยนั่นเอเลยครับทำท่าจะยิงด้วยขวาครับโอ้เกียงนี่ดักทั้งตัวเลยครับแม่ล็อกเข้าซ้ายมาแล้วว่างเลยครับ โอ้ซัดเสียบเสาสองเลยครับแล้วไล่ตีไข่แตกมาเป็น1-2ครับสำหรับทางด้านหวานเย็นครับ โอเคไม่จบง่ายๆแล้วครับแบบนี้สกอร์ไหลมาเทมาเลยครับคู่นี้ แม็ก ไหลตัดหลังมาสวยชนจริงโอ้โหนี่เกือบจะแบบเดิมเลยครับแล้วกระโดดมาก็ไม่มีเพื่อนครับ โอ้นี่เกือบคล้ายๆเหมือนประตูแรกเลยครับแม่จะยิงลอดขาผู้รักษาประตูครับแต่ว่าคราวนี้ไม่พลาดแล้วครับมีบทเรียนไป1ประตูครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของหวานเย็นครับตอนนี้ตามหลังอยู่แค่1-2ครับ เอ ผ่านไป1ประตูแล้วเอดูครับคราวนี้ให้ทางขวามาที่กัดครับกัดตั้งป้อมล็อกเข้าซ้ายยิงไปต่อกัดสวยครับ เจอดีเลยอีกคนหนึ่งกัดแหวกมาแล้ว ไม่ฝ่าครับทิ้งตัวล้มไปผู้ตัดสินเล่นต่อแล้วบาสควบมาแล้วทางขวาดูครับสปีดต้นยิงไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับแม่จังหวะดูครับเขาเตะแข่งครับของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ โอ้สองคนด้านหน้าของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กต้องบอกว่าตัวจี๊ดทั้งคู่ครับทั้งชนทั้งบาสครับ ความเร็วสูงอยู่แล้วครับถ้าลงไม่ทันมีโอกาสเสร็จได้เลยครับ เตะ กัด เตะ พาเองครับเตะ ให้มา เบนเตะ ไม่ผ่านครับแม่ง่ายเกินครับจ่ายลูกนี้ แม็ก มาเองครับชันแลบแม่เข้าสองครับ เล่นเร็วครับหวานเย็นตอนนี้เริ่มจะตั้งเกมได้ดีมากขึ้นครับหลังจากได้ประตูตีไข่แตกครับ โอ้โหแล้วเอจะแหวกสามไม่ผ่านครับตึกให้ทางซ้ายมาชน เจอสองคนเอาฟิกที่บอลเลยครับจังหวะนี้ไม่ฟาวครับข้ามมาทางซ้ายครับเบนซ้าย เปิดโอ้โหจะเปิดให้ฟิกครับ ฟิกก็ก้มลงมาพยายามจะหม่งแล้วมันต่ำเกินไปครับโอ้โหจังหวะนี้ บอลมาต่ำแล้วเล่นยากครับ ออกข้างครับ แล้วลูกนี้ฟาวครับโอ้โห จังหวะเข้าด้านหลังครับ เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ เอาเปิดลูกนี้ตึกแม่จังหวะนี้ต้องบอกว่าชะล่าใจไปนิดนึงครับ ชนโอ้โหให้เพื่อนลูกนี้ไม่ออกครับ แม็กแหวกมาเจอกัดครับให้มา เอ กัดอีกทีกัด จับไปต่อจิ้มที่บอลครับแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้ไปลูกทุ่มของทางด้านหวานเย็นครับ จังหวะบอลไปฉลับทางด้านเกียงครับจังหวะสุดท้ายครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับ จุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โหลด เอาเปิดแลบ บางครับแล้วเอาเป็นลูกทุ่มเลยครับแม่หวานเย็น ตั้งกันใหม่เลยครับกลับไปที่ผู้สาวตัวครับ เอลงมาล้วงบอลต่ำเลยครับหวานเย็น เบน ปิก ค่อยๆเซ็ตขึ้นมาครับ จับแรกไม่ดีแล้วลูกนี้ไม่ฟาวด้วยครับ ย้อนมา แม็ก speed มาแล้วก็แม็กไหลจังหวะนี้บาส ยังเข้าไม่ได้ครับแล้วเปิดจังหวะนี้ได้ทุ่มครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่หันไม่หันครับไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อาร์มมงเช็ดลูกนี้ยังถึงก่อนครับบาส แม็กบังแล้วย้อนมา เปิดยิงครับฉลับแล้วจังหวะสุดท้ายยังได้เลยลูกทุ่มครับสำหรับพัฒนาค้าเหล็ก โอ้โหลูกนี้ไม่ฟาวล์ผู้ตัดสินเล่นต่อแล้วเบนทางซ้ายครับ เบนไถมาได้เบนซ้ายเปิดไม่มีใครเลยครับโอ้โห แล้วดูผลกลับครับพัฒนาค้าเหล็กตึกวางยาวโอ้โหยาวเกินไปครับลูกนี้น้ำหนักไม่ได้ครับ ติ ย้อนกลับมาทางซ้ายครับดูว่าค่อยๆเซ็ตขึ้นมาครับหวานเย็น เปิดยาวทางขวาครับเอ เจอแม็ก เบน ไม่ฟาวลูกนี้ง่ายเกินครับอ่ะ จะไปเอาฟาวอีกครับเบนแล้วไม่ได้ก็ถึงไว้มันต่อ แล้วจะเปลี่ยนตัวเลยครับโอ้ถอดฟิกออกครับ ลงมานี่เป็นทางด้านใต้ครับ ขึ้นทางซ้ายมา โหลดเปิดยาวมาไม่ผ่านตึกก็ ชนเอาให้มาลูกนี้แม็กโดนเร่งแล้วก็แม็ก แม็กผ่าทะลุมาเองครับเราให้ทางขวามาเกียง แม็กอีกทีดูว่ายังใช้ตัวบังครับ บาสเจอสองบาสพลิกแล้วเตะอัดขึ้นมาได้ด้วยครับไม่ออกครับ อาร์ม ตัดเข้าในแล้วเปลี่ยนทางซ้ายครับชนย้อนมาลูกนี้ตึก เปิดแล้ว มือไปผลักครับติ จังหวะจะออกบอลในมือไปผลักด้านหลังนิดเดียวครับผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกทันทีครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับก่อนหน้านี้ เล่นลูกสูตรครับแต่ว่าไม่ดีครับคราวนี้ฟรีคิกอีกทีครับให้เป็นทางนั้นตึกครับ ไหลเหมือนเดิมครับแล้วเปลี่ยนจุดยิงโอ้โหลูกนี้ super save เลยครับมาผู้สาประตู โอ้โหจังหวะนี้ผ่านมาหมดแล้วครับ โอ้โหบอลน่าจะไม่ตรงต่อแล้วโอ้โหบอลเฉี่ยวไปนิดเดียวครับ ตอนแรกบอลมันเหมือนน่าจะโดนมือผู้สาประตูนิดนึงครับโอ้โห แต่ว่าจริงๆบอลผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้โดนใครครับ ให้ตัดหลังมาสวยครับ บาสจังหวะนี้ดูครับโอ้โห โหลดนี่เข้าทั้งตัวเลยครับ อาจะโป่งมาบาสเปิดไม่ผ่านกัด ปั๊มมา จังหวะสองแล้วดีเอาเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้อาร์มครับดีดเข้าไปเลยครับเสาแรกครับ โอ้โหนี่ชิงไหวชิงพริบกันนิดเดียวครับคู่นี้ครับดูครับจะไปเอาฟาวล์แล้วผู้ตัดสินไม่ให้ครับเนี่ยไปหยุดเล่นกันนิดนึงครับโอ้เสียจังหวะและเสียโอกาสไปเลยครับทางด้านหวานเย็นครับ โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ หนีกลับมาเป็น3-1ครับ สกอร์กลับมาความห่าง2 ประตูเหมือนเดิมครับต้องดูหวานเย็นครับเอ้าไป แหม่ลูกนี้ ยังถึงก่อนเอาสกัดมาเกียง มาเกียงเปิดยาวฉลับเหมือนกันครับ การ์ดไปเก็บได้ครับไม่ออก เปิดย้อนกลับมาอีกทีก็ไม่ดีครับแม่ เป็นบอลทุ่มทางขวาครับของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ ย้อนมาเกียง ตรงกลางครับชนสปีดมาแล้วให้โอ้โหจ่ายเผื่อเยอะครับแม่ลูกนี้ ทดเวลามาเจ็บ1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหยังเป็นทางด้านหวานเย็นตามหลังอยู่1-3ครับ ก็ต้องพยายามหาประตูที่2ให้เจอก่อนครับลำดับแรกครับของทางด้านหวานเย็น เบนแต่เบนนี่ยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่ครับ กัดออกทางซ้ายครับติ บังครับ ให้มาเอ ตั้งป้อมล็อกเข้าในมาดูก็จังหวะที่บังอยู่เอ เอ้าเราไม่ฟาวด้วยแล้วจังหวะนี้ยังไงผู้สินให้ฟาวก่อนครับ โอ้โห จังหวะสองนี่ครับไปเตะอัดก็ฟาวไว้ตั้งแต่จังหวะแรกแล้วครับ พยายามจะเตะอัดให้ได้เป็นลูกทุ่มครับ เอาละครับมาดูฟรีคิกของทางด้านหวานเย็นครับต้องทำให้ดีเลยครับ ฟรีคิกครับอยู่ที่ฝั่งทางด้านเอครับ เอยิงครับแล้วไม่ผ่านเกียงโดนสวนกลับครับ เกียงให้ทางขวามาบาส ไหลลงให้มาสวยเกียงเข้าขวาจิ้มโอ้โห ประสานงานกันได้ดีครับแต่ว่าจังหวะนี้